ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับแคมเปอร์ที่น่ารักและโดดเด่นมากที่สุดรุ่นหนึ่งบนท้องถนน นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Tiny Retro Camper Tricycle ซึ่งผสมผสานดีไซน์เรโทรสุดคลาสสิกเข้ากับฟังก์ชันการใช้งานสมัยใหม่ และแพลตฟอร์ม สาม ล้อที่ไม่เหมือนใคร หากคุณชื่นชอบแคมเปอร์ขนาดกระทัดรัด ดีไซน์ย้อนยุคและการจัดสรรพื้นที่อย่างชาญฉลาด ต้องไม่พลาดเพราะวันนี้เราจะพาไปดูทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะในการขับขี่รวมถึงราคาพร้อมสรุปว่าเหมาะกับใครมากที่สุด เริ่มกันที่สิ่งแรกที่ทุกคนต้องสะดุดตา นั่นคือดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Tiny Retro Camper Tricycle ดึงแรงบันดาลใจจากความวินเทจออกมาเต็มที่ มุมโค้งมนสีทูโทนรายละเอียดโครเมียมและไฟทรงกลมสไตล์เรโทรให้กลิ่นอายยุคคลาสสิกเหมือนรถบ้านขนาดจิ๋วที่ย้อนเวลามา ตัวถังลักษณะคล้ายทรงหยดน้ำเชื่อมต่อกับส่วนหน้าของรถสามล้อ ทำให้มีขนาดกระทัดรัดและควบคุมง่าย ไม่ว่าจะเป็นซอยแคบแคบเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือพื้นที่แคมป์ที่จำกัดถึงแม้ตัวรถจะเล็กแต่สัดส่วนดูสมดุลและตั้งใจออกแบบทำให้ไม่เหมือนของเล่นแต่เป็นยานพาหนะที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ วัสดุตัวถังมักใช้อลูมิเนียมน้ำหนักเบาหรือวัสดุคอมโพสิตบนโครงที่แข็งแรง เพื่อลดน้ำหนักโดยรวมซึ่งสำคัญมากสำหรับแพลตฟอร์ม สาม ล้อ บางรุ่นมีสติกเกอร์เรโทรยางขาวสไตล์คลาสสิกและแร็คหลังคาสำหรับใส่สัมภาระเพิ่มลูกเล่นและความสวยงาม หน้าต่างถูกจัดวางอย่างเหมาะสมเพื่อให้แสงธรรมชาติเข้าได้ดี พร้อมผ้าม่านหรือบานบังเพื่อความเป็นส่วนตัว มีประตูทางเข้าด้านข้างหรือด้านหลังตามรุ่น ช่วยให้เข้าออกสะดวกแม้ตัวรถจะเล็ก จุดเด่นของภายนอกคือสไตล์น้ำหนักเบาและความลงตัวสำหรับพื้นที่จำกัด มาดูภายในกันต่อเพราะนี่คือส่วนที่ทำให้หลายคนประหลาดใจ จากภายนอกอาจคิดว่าอึดอัดแต่เมื่อก้าวเข้ามาข้างในจะเห็นว่ามีการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด เฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นเป็นแบบอเนกประสงค์และปรับรูปแบบได้ โดยทั่วไปจะมีพื้นที่นั่งเล่นที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ กลางวันเป็นมุมนั่งเล่นหรือรับประทานอาหาร กลางคืนแปลงเป็นที่นอนสำหรับ หนึ่งถึงสอง คนได้ พื้นที่จัดเก็บถูกซ่อนอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นใต้เบาะชั้นเหนือศีรษะหรือตู้เล็กๆตามผนังแม้จะไม่ใช่แคมเปอร์ที่ขนของได้ทั้งบ้าน แต่สำหรับนักเดินทางสายมินิมอล ถือว่าเพียงพอและใช้งานได้จริงธีมเรโทรยังคงต่อเนื่องภายในด้วยโทนสีพาสเทลลายไม้และขอบโค้งมนสไตล์คลาสสิกขณะเดียวกันก็มีไฟเลดพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และระบบแบตเตอรี่สมัยใหม่ที่ย้ำว่า นี่คือรุ่นปี สองพันยี่สิบหก อย่างแท้จริง หลายรุ่นมีมุมครัวขนาดเล็กให้ใช้เตาเล็กอ่างล้างมือและตู้เย็นขนาดจิ๋วหรือคูลเลอร์ พื้นที่เคาน์เตอร์อาจไม่ใหญ่แต่มีแอร์พายเยนอพับต่อเติมหรือรางสไลด์ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้งาน บางรุ่นมีโต๊ะพับเล็กๆเป็นมุมทำงานหรือรับประทานอาหาร ระบบระบายอากาศใช้ช่องระบายบนหลังคาหรือพัดลมขนาดเล็ก รุ่นท็อปอาจมีระบบทำความเย็นหรือรองรับแอร์พกพา สำหรับห้องน้ำเนื่องจากตัวรถมีขนาดเล็กส่วนใหญ่จึงไม่มีห้องน้ำเต็มรูปแบบ มักเป็นพื้นที่สำหรับชักโครกพกพา หรือชุดอาบน้ำกลางแจ้งพร้อมเต็นท์บัง เป็นการแลกน้ำหนักและพื้นที่กับความคล่องตัว เหมาะกับการท่องเที่ยวสั้นๆมากกว่าพำนักยาวแต่ข้อดีคือดูแลง่ายและน้ำหนักเบา มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างจากแคมเปอร์ทั่วไปด้วยพื้นฐานรถ สาม ล้อ สองพันยี่สิบหก Tiny Retro Camper Tricycle ถูกออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวในเมืองและการท่องเที่ยวระยะไกล ไม่เน้นความเร็วสูงรุ่นต่างๆ อาจใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็ก ไฮบริดหรือไฟฟ้าแล้วแต่ตลาดจุดเด่น คือมีน้ำหนักเบาทำให้ประหยัดพลังงานและไม่โหมเครื่องยนต์จนเกินไป การควบคุมคล่องตัวมาก โดยเฉพาะความเร็วต่ำ เข้าออกตรอกซอกซอยหรือถนนแคบๆได้ง่ายอย่างไรก็ตามต้องขับอย่างมีสติในความเร็วสูงและเข้าโค้ง เนื่องจากเป็นรถสามล้อแม้จะออกแบบให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำ แต่แรงลมจากตัวแคมเปอร์ยังส่งผลต่อการทรงตัว ระบบเบรกมักได้รับการอัปเกรดให้รองรับน้ำหนักเพิ่มเติม ช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจขึ้นเมื่อเทียบกับ สาม ล้อทั่วไป ด้านความสบายในการขับขี่ไม่ควรคาดหวังความนุ่มแบบมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่ อารมณ์จะใกล้เคียงมอเตอร์ไซค์มากกว่า แต่มีที่พักผ่อนอยู่ด้านหลังระบบช่วงล่างถูกปรับให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้น แต่แรงสั่นสะเทือนยังคงรู้สึกได้ เหมาะสำหรับการล่องชิล ชมวิวมากกว่าการวิ่งทางไกลด้วยความเร็วสูง ข้อดีอีกอย่างคือไม่ต้องลากพ่วง เพราะแคมเปอร์ถูกสร้างรวมเป็นคันเดียวกับ สาม ล้อ ทำให้จอดง่ายหมุนหัวรถสะดวกไม่ต้องเสียเวลาต่อพ่วงหรือถอยเทรลเลอร์ แค่จอดดึงเบรกและตั้งขาตั้งก็พร้อมพักผ่อนทันที ระบบพลังงานถือว่าโดดเด่นมีแผงโซล่าบนหลังคาให้เลือกชาร์จไฟสำหรับไฟส่องสว่างพัดลมและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐาน เมื่อใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมยุคใหม่ ทำให้เหมาะสำหรับการแคมป์แบบ off-grid ช่วงสั้นๆ แม้ไม่เหมาะสำหรับใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าหนักๆต่อเนื่องแต่เพียงพอสำหรับการเดินทางสไตล์มินิมอล ต่อไปมาดูเรื่องราคาซึ่งเป็นปัจจัยตัดสินสำคัญราคาแตกต่างตามรุ่นระบบขับเคลื่อนและตลาดแต่ละประเทศโดยทั่วไป สองพันยี่สิบหก Tiny Retro Camper Tricycle มีราคาต่ำกว่ามอเตอร์โฮมขนาดใหญ่และรถตู้ดัดแปลง แต่สูงกว่าทรอเลอขนาดเล็กบางรุ่น อยู่ในกลุ่มงบประมาณกลางจุดที่ต้องจ่ายเพิ่มคือดีไซน์เรโทรและแพลตฟอร์ม สาม ล้อที่มีเอกลักษณ์ รุ่นพื้นฐานมักจะให้เฉพาะพื้นที่นอนและเก็บของแบบเรียบง่าย รุ่นสูงขึ้นจะเพิ่มวัสดุหุ้มเบาะสวยขึ้นระบบโซลาร์ครัวที่ครบขึ้นระบบไฟภายในและช่วงล่างที่ดีขึ้นผู้ซื้อควรคิดจากลักษณะการใช้งานจริง ถ้าเที่ยวเสาร์อาทิตย์รุ่นพื้นฐานอาจเพียงพอแต่ถ้าเดินทางไกลบ่อยรุ่นท็อปจะตอบโจทย์กว่า ค่าใช้จ่ายระยะยาวมักต่ำกว่ารถบ้านคันใหญ่ ค่าประกันค่าบำรุงรักษาและการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ เหมาะกับคนที่อยากเป็นเจ้าของแคมเปอร์โดยไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายสูง ถือว่าเข้ากับแนวคิดการท่องเที่ยวแบบมินิมอลอย่างแท้จริง แล้วรถคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับนักเดินทางเดี่ยวคู่รักสายมินิมอลคนรักสไตล์เรโทรและคนที่อยากมีรถที่สะดุดตาในทุกแคมป์ ไม่เหมาะกับครอบครัวใหญ่หรือคนที่ต้องการพื้นที่กว้างและสิ่งอำนวยความสะดวกหรูหรา จุดขายคือความกระทัดรัดน่ารักใช้งานง่าย และสนุกกับการเดินทางช้าๆ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Tiny Retro Camper Tricycle โดดเด่นด้วยการผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยอย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกย้อนยุคภายในจัดพื้นที่ชาญฉลาดสมรรถนะเหมาะกับการเดินทางพักผ่อน และราคาที่เข้าถึงได้มากกว่ารถบ้านขนาดใหญ่ มันไม่ใช่แคมเปอร์ที่ใหญ่ที่สุดหรือแรงที่สุด แต่เป็นคันที่มีคาแรคเตอร์มากที่สุดคันหนึ่ง ถ้าคุณชอบรีวิวแคมเปอร์และดีไซน์ อาร์ วี แปลกใหม่อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามบอกเราด้วยว่าคุณจะเลือกแคมเปอร์สามล้อแบบนี้ไหม หรือยังชอบรถคันใหญ่เหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่ A Car Garage